สวัสดีครับพี่น้อง ครูโน๊ตลูกอีสานพันข้าวเหนียวคือเก่านะครับ มื้อนี้มาพี่น้องมากินข้าวนำกันนะครับ ตากับยายกินเรียบร้อย เจ้าของบ่ทันกินนะครับ ส่ำเฮ็ดหยังหงก็แล้วครับพี่น้อง กินข้าวเช้าส่ำข้าวเที่ยงนั่นแหละครับ มาครับมา มื้อนี้มีซุปหน่อไม้นะครับ ตามคำขอพี่น้องขอมานะครับผม ซุปหน่อไม้นะครับ ยายเป็นคนซุปนะครับ ซุปหน่อไม้กับกินกับผักอีเลิศนะครับ ผักอีเลิศ แล้วก็อ่อนๆเลยนะครับ อยู่หลังบ้าน แล้วก็อันนี้เนี่ยสิเป็นอิหยังก่อพี่น้อง ข่า เอ้ย ขิงนะครับ เป็นขิง เป็นต้นขิง อันตาก่นให้ว่าสิเฮ็ดน้ำขนมจีนนะครับ บ่รู้ว่าสิได้เฮ็ดอีกบ่พี่น้องมื้อนี้ เพราะว่ากินข้าวก็เที่ยงแล้วนะครับ อันนี้เป็นอบหมูคือเก่านะครับ อบหมู อบสันคอหมูคือเก่า บ่แม่นเหลือจากมื้อวานดอกครับ อบใหม่นะครับ อบใหม่ เฮ็ดสองชุด อันนี้เป็นยายทอด ทอดกุ้ง เป็นอันชุบแป้งมันทอด มาครับมา หิวข้าว เฮ็ดสิเฮ็ดหยังแล้วครับพี่น้อง แซ่บครับ แนวมันเข้ากันเลยเนาะ เพราะว่าผักอีเลิศกับซุปหน่อไม้นี่แม่นแนวคัก เข้ากันคักโลด กับขิงกับหว่านไฟแม่นบ่ หว่านไฟสงสัยอันวายเบิดแล้วพี่น้อง ผู้ใดมักหืนนี่ กินบ่ได้ ขิง มันสิออกแบบว่าหืนๆจักหน่อยนะครับ รสชาติ บรรยากาศดีอีกแล้วมื้อนี้ เขาบอกว่าพายุเข้าระลอกที่ 2 อีกนะครับ คือ 14 ตุลาถึง 19 ตุลานะครับ แก่ละ พายุระลอกใหม่เข้า สำหรับมื้ออื่นนะครับพี่น้อง วันที่ 13 ตุลา โน๊ตคงสิบ่อัพคลิปนะครับ สาเหตุหยังพี่น้องทุกคน ก็ น่าสิรู้ดีนะครับเนาะ ครบรอบ 1 ปีนะครับ การสวรรคตของพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 ของเรา เขาให้ มื้ออื่นพี่น้อง ก็คงหยุดนะครับหลายคน เพราะว่า ให้เป็นวันหยุดราชการนะครับเป็นวัน คล้ายวันสวรรคตนะครับ อันนี้ก็แซ่บครับแซ่บอีหลีจ้ำกับน้ำจิ้ม เป็นน้ำจิ้มหวาน ใส่งาพร้อมนะครับอันอบรอบสอง รอบแรกยายลืมใส่ แซ่บครับพี่น้อง เจ้าของซุปมันก็บ่คือ ยายซุป แซ่บ ขอบคุณพี่น้องหลายๆคนนะครับที่ อวยพร ตากับยายนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับผม ยังแข็งแรงตาโนนนี่อายุ บ่แม่นสิ80แล้วบ่พี่น้อง แต่ร่างกายยังแข็งแรง บ่มีโรคบ่มีภัยนะครับ ยายก็ น่าสิ70กว่าแล้ว <laughs> นกก็บ่แน่ใจ แต่ว่า70ขึ้นทั้งสองคนแหละ ยายโน๊ตน่ะ เกิดมาใหม่ๆน่ะจำบ่รู้ฮอดว่าเจ้าของเกิดพ.ศ.ใดแท้ๆเพราะว่า สมัยแต่กี้มันบ่ทันสมัยเนาะพี่น้องแบบว่าบางทีก็ บ่ได้ไปแจ้งเกิดณตอนนั้นเลยเห็นไหมครับ ยายเกิดพ.ศ.ใดก่อยาย ยายเกิดพ.ศ.ใดก่อ
90
2490ปีนี้2560
ได้จักปีแล้วเนี่ย
70พอดี
ไปคิดพอดี
แม่นบ่พี่น้อง70พอดีนะครับเนาะ <laughs> เพราะว่า2560เด้ตอนนี้ ยายเกิด2490เนาะ
แรกซื้อปลามาเผา มาอบ
ซื้อนำไผล่ะ
โอ้ยนั่นได้ยิน อบแล้ว ลวกอัน น้ำเส้น ห่อซื้อผักมาห่อ
โอ้พอดีขนมเส้นเนาะได้มาอั่นเด้
น้ำจิ้ม น้ำจิ้มมันนี่ ซื้อขนมเส้นมาโอ้อันลวกขนมเส้นห่อ จะไปซื้อ ผักมันนี่มีไส ผักกาดขาวผักสลัด
บ่มีดอก แถวนี้
แล่งตลาดหน้าบ้านไหนบ้านเฮาก็มีอยู่มันสิมีผักบ่ มันคือหา
บรรยากาศดีดีครับ
ซุปหน่อไม้แซ่บๆตัว
แซ่บอยู่
เฮ็ดยามใดมันเฮ็ดตอนไหนมันบ่ลวกปลาแดกใส่ ลวกปลาแดกใส่จั่งนัว
อ้อยสูงคักแน่
โอ้ยสูงแล้วน้ำมัน ฟูเนาะ เออ มันมากโอ้ยบักหุ่งตัวนี้ดอกเลย ต้นขึ้นบ่ดอกบ่เลย พอเอาไปให้บ่ได้ตำมาเกลือ มันถึง
เดี๋ยวเบิ่งนี่ก่อนพี่น้อง แบตสิเบิดครับ <laughs> ก็เลย ต้องได้ยับ ไปกดใส่โหมดพลังงาน
เออพอดีกับแม่กองไปตลาดแม่กองซื้อมา ผักมาสั่งผักมาเอา
เย็นดีดีบรรยากาศ
คือว่ามีงานอิหยังคือบ่มีเสียง
หือ
คือว่ามีงานเปิดอันนั้นคือบ่มีเสียงเสียง
เอาเขาก็สิเปิดแล้วก็แล้วหั่นล่ะ
บ่ทันเปิด จะแพง
ยามแลงมั้ง
กำแพงคือสิไปแต่หัวปีใด ซ้อมไว้ มักอีหลีเดะมักบอลนี่มันบ่ได้มาดึกๆก็บ่ได้ปลุกยาก
บักเขือคืนก็มีเด้อพี่น้องก็เข้ากันคือกัน
กรอบดี
โอ้บ่แม่นเขือคืนบักเขืออันนี้มันแก่แล้วซื่อมันเหลือง
กุ้งทอดก็แซ่บอยู่เด้อ
แซ่บอยู่สะตอแหมคือบ่ใหญ่คักคือบ่ใหญ่เป็นตาได้กินแท้ ต้นน้อยน้อยหรือแม่นปลูกบ่ถูกหม้องบ่ พ่อใหญ่อิหยังเกาะที่ปลูกขาย
มีหวันนั่น หวันโอตอดหวัน
บ่ผัวยายพันธุ์เลาเพิ่นบ่ได้มาขายแล้วบ่
มามันยามมันเบิดดอกมันมีศูนย์
แต่ว่าคือสิเบิดยามมันแล้วล่ะเนาะ
เออยามมัน ตอนว่าเรามาขายยายปวดแขวกินบ่ได้เลยได้ซื้อจักเที่ยเลยสองเที่ย ปวดแขวแฮงพอสิก็นอนอยู่ปวดแขว เออ
แซ่บคักครับ
แต่ฉันลืมออก
กินแต่ข้าวเหนียว แต่ว่า นกกินข้าว
เจ้า
บ่หลายปานใดดอก
มันของกลับหลาย
เน้นแต่ผัก คันอยู่อัด อยู่พู้นก็ได้ <laughs> เพราะว่า กินผัก ส่งผลดี ต่อเจ้าของหลายๆอย่างนะครับ ต้องรู้จักกินนะครับพี่น้อง โดยเฉพาะเด็กน้อยเด็กเล็ก กินผักนี่เราก็สิมี
ไปเลยก็เป็นยาเด้
ส่งผลดีต่อเราหลายอย่าง โดยเฉพาะผักสมุนไพร อีสานบ้านเรา มีแต่เป็นยาทั้งนั้น ผักอีเลิศ ผัก ขิงแม่นบ่ยาย หน่อขิงเนาะ
มันก็ใช่
หว่านไฟเราไปได้เบิด
แก่แล้ว ดอกนั่นก็มีอยู่บ่มากินดอกอีหอม
ลืม ดอกหว่านไฟบ่ โอ้ ดอกอันข่าน่ะบ่
นั่นน่ะดอก
ดอกหยัง
อีหอม ไปต้องได้หอมหอม
บ่
ต้นมัน แกะไว้ในตู้ก็มี
ดอกอีหอม <laughs> คือเอิ้นว่าอีหอมอะ
มันหอมเนาะ คล้ายว่าหว่านไฟ ก็แนวเดียวกันแล้วมันก็ได้กิน
ว่าแม่นดอกอันข่าที่แรกเห็น
บ่ดอกข่ามันต่างหาก
อิ่มพอดีครับพี่น้อง <laughs> พอดีอิ่ม กินส่ำนี้ล่ะครับ คันบ่อยากอีกก็คือสิบ่ได้เฮ็ดดอกครับขนมเส้น แต่ว่า <laughs> อยากกินขนมเส้นอยู่นะครับ ตอนนี้อยากกินขนมเส้นแรง แต่ว่ามันหั้งอิ่ม บ่อยากฝืนเจ้าของ
เอาอันซื้อปลาดุกมา
ขอบคุณพี่น้องหลายๆนะ เฮ็ดน้ำยาปลากระป๋องเอา มันจั่งง่าย บ่ได้ซื้อปลาดุก บ่ได้ฆ่ายาก
ผักก็บ่ทันมี
เฮ็ดแป๊บเดียว ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ทาง YouTube นำแหน่เด้อครับเด้อ แล้วก็ทางแฟนเพจนำนะครับ แล้วก็ขอบคุณพี่น้องคือเก่า ขอบคุณพี่น้องหลายๆที่ให้การติดตาม ช่อง YouTube ครูโน๊ตลูกอีสานพันข้าวเหนียว เดี๋ยวเอาไว้จั่งพ้อกันใหม่นะครับ มื้อวันที่ 14 นะครับผม สำหรับมื้อนี้ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ
13 23